สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราเช่นเคยครับหำใหญ่ Channel วันนี้หำใหญ่ Channel มีงานมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวรถร่วมขนส่งทั่วประเทศนะครับ วันนี้เราได้นำงานจาก แฟนเพจ รถร่วม ตู้ทึบคอกกระบะรถร่วมนี้นะครับ มาฝากเพื่อนๆ ก่อนจะชมคลิปกันฝากเพื่อนๆ กด Subscribe ช่อง YouTube หำใหญ่ Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พวกเราจะได้มีทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมครับ เอาละครับ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับวันนี้เรามีงานมาหนึ่งงานนะครับ เป็นงาน เป็นงาน รถร่วม เป็นงานของบริษัท เอ็น ที เค สองพันยี่สิบ โลจิสติกส์จำกัดนะครับ เป็นงานรถร่วมรถกระบะ ตอนเดียวตู้ทึบ หนึ่งจุดแปด เมตร ถึง สองจุดหนึ่งศูนย์ เมตร แล้วก็รถจัมโบ้ สี่ล้อ รถสี่ล้อจัมโบ้ก็ได้นะครับ เป็นงานประจำนะครับ สัญญา สี่ ปี สัญญา สี่ ปี รับจำนวน สิบสอง คันนะครับ ทำงานวันจันทร์ ถึงวันอาทิตย์ เลือกหยุดได้ หนึ่ง วันครับเพื่อนๆ แล้วก็ไม่มีน้ำมันสำรองนะครับ ไม่มีสำรองน้ำมัน อันนี้น่าจะเครดิตของหจก.เองหรือมั้งครับ ทางบริษัท น่าจะมีเครดิตให้นะครับ แต่ว่าจะมีเครดิตประกันงาน หกสิบ วันครับ ตามระเบียบของบริษัท อืม ก็น่าจะเป็นถ้า น่าจะเป็นบริษัทที่จ้างให้เครดิตมา หกสิบ วันนะครับ ทางหจก.ก็เลยต้อง ทำแบบนี้นะครับ เครดิตหกสิบวันเหมือนกัน สามารถ วิ่งต่างจังหวัดได้ งานน่าจะได้ออกต่างจังหวัดนะครับเพื่อนๆ ทั่วประเทศครับ งานน่าจะได้วิ่งทั่วประเทศ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่งงาน ส่งสินค้า เป็นงานพวกส่งสินค้าตามห้างนะครับ หนึ่งถึงสอง ห้าง หรือกระจายภายใน สี่ถึงแปด ร้าน เช่น ร้านอะไรครับเนี่ย ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกเลยนี่ ร้าน พี เอ แซด แซด พลาซ่า เลเลลี่ อะไรนี่ครับ อ่านไม่ออก สเวนเซ่น ขึ้นงานที่ขึ้นงานนะครับ อยู่บางนากมสิบเก้านะครับ น่าจะแถวคลองส่งน้ำนะครับเพื่อนๆ สำหรับสินค้าเป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับอาหาร แล้วก็ประกอบอาหารนะครับ ขอคนที่พร้อมเริ่มงาน และรับเงื่อนไขเท่านั้น เป็นงานของบริษัท เอ็น ที เค สองศูนย์สองศูนย์ โลจิสติกส์จำกัดนะครับ เบอร์โทรก็จะเป็น ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง คุณเย็บนะครับ สอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับและ ไอ ดี ไลน์ ก็เป็น เอ เอฟ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด โอเคครับ เพื่อนๆ ครับสำหรับลิงก์นะครับ ผมจะเอาลงไว้ใต้คำบรรยายนะครับ ลิงก์ของโพสต์นี้ โพสต์นี้โพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ไม่ใช่ครับ <laughs> วันที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ฝากเพื่อนๆคนไหนที่ว่ากำลังหางานหรือว่าตกงานอยู่ก็เข้าไปดูคลิกดูใต้คำบรรยายได้เลยครับ มีลิงก์วางไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังหางานหรือว่าตกงานหรือว่าอยากเปลี่ยนงานก็เข้าไปคลิกใต้ลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยครับ เพราะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆแล้ว ก็เข้าไปคลิกเข้าไปอ่านดูเข้าไปโทรสอบถามดูครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้หำใหญ่ Channel ของพวกเรามีงานมาฝากเพื่อนๆหนึ่งงานครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้พวกเราเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้เพื่อนๆจะได้ติดตามคลิปทุกคลิปของพวกเรา ได้ติดตามเผื่อพวกเรามีงานมาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้หำใหญ่ Channel ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ